ที่จะพูดถึง log คือจริงๆจะพูดถึงแค่ log <laughs> จะแค่พูดถึงแค่ log แต่ว่าไหนๆก็พูด log แล้วเลยอยากพูดฟังก์ชัน exponential ด้วยนะครับ exponential เนี่ยนิยามคืออะไรครับ exponential มันก็คือ ฟังก์ชัน exponential นะครับ ตามสมการฟังก์ชันก็คืออะไรครับ ฟังก์ชันก็คือ ความสัมพันธ์ x y นะครับ ที่เป็นสมาชิกของ r cross r บวกจำนวนจริงนะครับ คูณกับจำนวนจริง ที่เป็นค่าบวกเท่านั้นนะครับ แล้วสมการอยู่ในรูป y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a นะครับไม่ a ต้องมากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 นะครับ พูดง่ายๆคือ a ต้องเลขฐานตรงนี้ต้องเป็นเลขเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ มี ต้องมากกว่า 0 แต่ว่าไม่เท่ากับ 1 นะครับ ต้องไม่เท่ากับ 1 เพราะว่าถ้าเท่ากับ 1 ก็คือเป็นเส้นตรงธรรมดานะครับ เพราะ 1กำลัง x อะไรกำลัง 1กำลังอะไรก็ได้ 1 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น exponential ก็จะมีเงื่อนไขตามนี้ และกราฟก็จะเป็นกราฟ 2 แบบก็คือไม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นอยู่กับเลข a ของเรานั่นเอง เพราะถ้า a ของเราเนี่ยเป็น a ของเรานะครับมากกว่า 1 นะครับ a มากกว่า 1 อันนี้ขอให้อยู่บนพื้นฐานว่า a มากกว่า 0 นะครับ ถ้า a มากกว่า 1 เนี่ยจะเป็นลักษณะ exponential ที่เพิ่มไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นa นะครับ เขียนก็ได้ a มากกว่า 0 แต่ว่าน้อย a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะครับ ก็จะเป็นกราฟอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งเป็นฟังก์ชันลดอะไรประมาณนี้นะครับ พูดไปทำไมไม่รู้ แค่จะพูดแค่ว่า exponential ที่ว่ามาเนี่ยมีเรื่อง logarithm ก็คือว่าไอ้ logarithm function เนี่ย logarithm function น่ะคือ inverse นะครับ inverse ของ exponential แปลว่าอะไร ถ้าเราเขียนตามบทนิยามฟังก์ชัน logarithm ก็คือสมาชิก x y เป็นสมาชิกของ r จำนวนจริงบวก คูณกับจำนวนจริงตรงนี้ ภาพก็คืออะไรครับ y เท่ากับ log x ฐาน a โดยที่ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 คือเขียนไปเท่านั้นแหละ พี่จะบอกเฉยๆว่ามันมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ เวลาเราทำเรื่อง inverse function นะถ้าใครจำได้นะครับ เวลาเราบอกว่าเรามีฟังก์ชันอะไรสักอย่างหนึ่งอยากได้ inverse function วิธีการแรกสุดมันทำไงครับ มันสลับตัวแปรเลยนะ ก็คือจาก y เท่ากับ จาก y นะครับ จาก y เท่ากับ a กำลัง x พี่ก็ปรับกลายเป็นเลยครับ x เท่ากับ a กำลัง y ทันที เสร็จแล้วเราจะต้องทำการแปลงภาพนะครับ เพราะว่าเวลาเราเขียนฟังก์ชันเราต้องเขียนยังไงก็ได้ให้ y เท่ากับอะไร ถูกไหมเวลาเราเขียนฟังก์ชันทุกครั้งเราต้องเป็น y เท่ากับอะไร เพราะเวลาเราเขียนฟังก์ชันอ่ะ y เท่ากับ fx แบบนี้มันคือการจัดรูปว่า y เท่ากับ blah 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 x โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น x เป็นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราจะดึง y จากสวรรค์ตรงนี้ลงมาได้อย่างไรนะครับเขาเลยเรียกว่าฟังก์ชัน log ตรงนี้เข้ามา ก็เลยเรียกว่า take log เข้าไปปั้งนะครับ คือการดึง log ก็คือดึง y ลงมาข้างล่างแล้วดึง a ที่เป็นฐานตรงนี้มาเป็นฐาน log มันก็เลยเขียนได้ว่าเป็น y เท่ากับ log x ฐาน a นั่นเอง นี่แค่เขียนฟังก์ชันทั้งหมดนี้มาเพื่อที่จะลากมาแค่ว่า log มันคือ inverse function เพราะฉะนั้น ถ้าเราคืนรูปแบบถอน log ออก มันก็จะดัน a กลับขึ้นไป ดันยกกำลัง y ตรงนี้ขึ้นไป และ x ก็อยู่เหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ a ยกกำลัง y นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลพูดมาเพื่อที่จะแค่นี้แหละ แล้วก็ จะพูดถึงสมบัตินะครับของตัว log ที่เราจะใช้กันบ่อยๆนะครับ แล้วก็เจอกันนะยกตัวอย่างเช่น log a ฐาน a เท่ากับ1ใช่ไหม log 1 log 1ฐาน a เท่ากับ0ถูกไหมครับ log a ฐาน1เท่ากับ0 log a ถ้า x กำลัง m x เนี่ยยกกำลัง m m ตกไปข้างหน้าได้ ก็จะกลายเป็น m log x ฐาน a นะครับ หรือมีอะไรอีก log ผลคูณแล้วก็ log ผลบวกนะครับ log ผลคูณแล้วก็ผลบวกเช่นอะไร ถ้าเป็น log m คูณ n แบบนี้ เราสามารถแยกวงเล็บได้นะครับ แยก log ได้ก็คือ log m บวกกับ log n แบบนี้ได้ และทำนองเดียวกันนะครับ ก็ทำกับการหารได้ ก็คือถ้า m หาร n ก็จะกลายเป็น log ของอะไรครับ m ฐาน a ลบ log n ฐาน a แบบนี้ นะครับอันนี้สมบัติ log เนาะแล้วก็มีอะไรอีกอะ มี การแยกได้นะครับ แยกธาตุได้ ถ้าสมมุติเราบอกว่า log m ฐาน n แบบนี้ พี่สามารถทำการแยกก็คือ m ฐาน log m ฐานอะไรก็ได้นะครับ ทั้งบนทั้งล่างแต่เลขนี้ต้องเลขเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี log อื่นๆอีกเช่น log b ฐาน a ถ้าเรากลับกลายกลับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็น log a ฐาน b ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้สมบัติตัวนี้จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าหลักๆ คือพูดมาทั้งหมดลิงก์ไปแค่เรื่องนี้ครับ ลิงก์ไปแค่เรื่องเสียงครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยเรื่องเสียงมันจะมีเบต้า2ลบเบต้า1เท่ากับ 10 log i 1ส่วน i 2ส่วน i 1เท่ากับ 10 log p 2ส่วน p 1เท่ากับ 20 log r 1ส่วน r 2ถ้าใครจำได้นะครับ ก็คือเรื่องเสียงเนี่ยมันจะมีเรื่อง log อยู่เรื่องเดียวที่ มันจะมีอยู่เรื่องเดียวนะครับที่มี log แล้วก็ถ้าในเคมีก็จะมีเรื่องกรดเบสนะครับที่เรามาหาค่า pH กัน ดังนั้นเนี่ย <laughs> เรื่องเคมีก็ว่ากันไป แต่อันเนี้ย นะครับ แต่อันเนี้ยเรื่องเสียงเนี่ยมันจะยังมีบางทีอาจจะต้องมาสู้ฟันกับเรื่องของ log พี่ก็เลยอยากจะอ้างอิงตรงนี้ขึ้นมาว่า ถ้าสมมุติเราจะต้องแก้สมการบางครั้งนะครับ ถ้าแก้สมการไม่ได้โดยตรงเราจะต้องทำการแยก log ไง ก็คือ log ผลหารตัวนี้ก็เท่ากับ log ผลคูณถูกไหมเอ้ย log ผลลบ log ผลหารเท่ากับ log ผลลบฉะนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนเป็น log i 2ลบกับ log i 1อะไรแบบนี้นะครับ มันอาจจะแก้ง่ายกว่าก็ได้นะครับ หรือก็คืออยู่ในรูปอะไรครับ 10 log p 2ลบ log p 1อะไรอย่างนี้ หรือ 20 log r 1ลบ log r 2อะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะแก้แบบนี้ก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่นะอยู่ในเศษส่วนแบบนี้หารกันมันก็จบนะครับตรงไปตรงมาง่ายกว่า พูดถึงแค่จะพูดถึง log แค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่แค่เอามาทวนกันว่ามันมีเรื่องของฟังก์ชัน log ตรงนี้ ที่เราอาจจะต้องมายุ่งนะครับอาจจะต้องมายุ่งกับไอ้เคสนี้นะครับการเอามา log ผลบวก log ผลลบกัน แล้วก็อาจจะมีการเตะไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะเนี้ยในพิสูจน์สูตรถ้าใครจำได้นะครับ i กับ r มัน r กำลังสองเนอะพอมันเป็นรูป r ยกกำลังสองมีกำลังสองปุ๊บตกไปข้างหน้าเลขข้างหน้ามันเลยเป็น 20ไง อะไรแบบนี้นะครับ